แม่บ้านแฉเองงานเข้าแม่บ้านของแม่ตั๊กแฉความจริงเรื่องตู้เซฟสีดำที่ตำรวจค้นบ้านของแม่ตั๊กเจ้าหน้าที่ตำรวจบก.ปคบ.ได้ประสานแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์ที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำอยู่ในขณะนี้เพื่อขอให้มอบอำนาจให้กับตนเองแทนมาเป็นพยานในการเปิดตู้เซฟที่ยึดจากบ้านของตนหนึ่งตู้ตรวจสอบดูทรัพย์สินหรือสิ่งของที่เก็บไว้ภายในตู้เซฟ ว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดหรือไม่ขณะที่การตรวจสอบเส้นทางการเงินรวมทั้งทรัพย์สินที่อาจจะยักยอกถ่ายเทไปก่อนหน้านี้ทางตำรวจบก.ปคบ.อยู่ในระหว่างการร่วมมือกันกับปปง.เร่งแกะรอยหาที่มาและที่ไปคาดว่าอีกไม่นานจะสามารถขยายผลไปสู่ผู้ที่เกี่ยวข้องได้โดยเฉพาะอาจจะมีผู้บงการแม่ตั๊กและป๋าเบียร์ให้กระทำความผิดดังกล่าวและกลุ่มดารานักร้องหรืออินฟลูเอนเซอร์ประมาณ ยี่สิบ คนที่ไลฟ์สดขายสินค้ากับแม่ตั๊ก นับเป็นร้อยครั้งจนน่าสงสัยในพฤติกรรมว่าอาจจะมีส่วนร่วมรู้เห็นในการต้มตุ๋นหลอกลวงชาวบ้านหรือเปล่าล่าสุดป้าแม่บ้านของแม่ตั๊กเผยในบ้านไม่มีตู้เซฟสีดำอันเล็กทำงานมา สองถึงสาม ปีไม่เคยเห็นตู้นี้มาก่อนมีแต่ตู้ใหญ่สองตู้ที่ป๋าเบียร์ไลฟ์ไม่รู้ยกตู้มาจากไหนก็เป็นการให้การของแม่บ้านบ้านของแม่ตั๊กและป๋าเบียร์เองนะคะซึ่งจะเป็นการชี้แนวทางในการแกะรอยให้กับตำรวจหรือไม่นั้นเราก็คงต้องรอดูความเคลื่อนไหวกันต่อไปค่ะ